สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ O Channel ค่ะ O Trader ได้ยินเสียงและภาพไหมคะ ขออนุญาตเช็คแป๊บนึง เฮ้ย เสียงและภาพผ่านไหมเอ่ย เดี๋ยวนะคะ สักครู่ มาไหมคะ เสียงอ๋อมาแล้วค่ะ
เฮ้ยเสียงและภาพผ่านไหมเอ่ย
โอเค
เดี๋ยวนะคะสักครู่
สวยค่ะ ภาพผ่านค่ะ
มาไหมคะเสียงเอามาแล้วค่ะอุ้ยเสียงและภาพผ่านไหมเอ่ยโอเคเดี๋ยวนะคะสักครู่ สวยค่ะภาพผ่านค่ะมาไหมคะเสียงเอามาแล้วค่ะอุ้ยเสียงและภาพผ่านไหมเอ่ยโอเคเดี๋ยวนะคะสักครู่
โอเคค่ะ ขอ
สวยค่ะภาพผ่านค่ะมาไหมคะ
โทษทีค่ะ <laughs> มาแล้วค่ะ โอเค มันเบิ้ลหลายครั้ง โทษทีค่ะ โอเคค่ะ วันนี้วันศุกร์ค่ะ วันศุกร์ต้นเดือนนะคะ วันที่3ค่ะ วันที่3ค่ะ มิถุนายน 2565 ค่ะ เวลา สามทุ่ม 22 นาทีค่ะ เป็นการไลฟ์สดนะคะ ถ่ายทอดสดค่ะ เรียลไทม์ค่ะ โอเคค่ะ เรามาวันนี้กราฟดีค่ะ วันนี้กราฟดี คิดว่าน่าจะรอดค่ะ เพราะว่าวันนี้กราฟสวยมาก กราฟไม่ดื้อค่ะ วันนี้กราฟ น่ารัก นานๆจะเห็นกราฟน่ารักถึงได้มาไลฟ์สดกันนะคะ โอเคนะคะ มันเป็น sideway ค่ะ กรอบ sideway เห็นนะคะ ขึ้นซิกแซก ขึ้นลง ขึ้นลง ขึ้นลงนะคะ เห็นไหมคะ ชัดซิกแซก ขึ้นและลง โอเคค่ะ เนี่ยค่ะ กรอบ sideway ขึ้นแล้วลง ขึ้นแล้วลง ขึ้นแล้วก็ลง เดี๋ยวมันก็ต้องขึ้นค่ะ ง่ายๆเลย โอเคค่ะ เราลองมาตีเส้น grid กันก่อนนะคะ เส้น grid แนวนี้ แนวนี้ โอเค ขออีกสักเส้นหนึ่งตรงนี้ โอเค เราได้เส้น grid แล้วนะคะ เส้น grid ก็คือเส้นสีเหลือง คราวนี้เรามาดูนะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าซิกแซกใช่ไหมคะ นี่ขาลง เห็นไหมคะ อันนี้ซิกแซก ลง เห็นไหมคะ ต่อไปก็ซิกแซกขึ้นค่ะ ตีเส้นเลยค่ะ กราฟไม่ยากค่ะ วันนี้กราฟไม่ยาก กราฟเล่นกันแนวดีค่ะ ตามเทคนิคของเราเป๊ะเลยค่ะ คราวนี้มันจะมาสิ้นสุดตรงไหนคะ เนี่ย ซิกแซกบอกลงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือ indicator ชื่อซิกแซกค่ะ โอเค สักครู่นะคะซิกแซกบอกลงแล้ว ไม่ขึ้นแล้ว แล้วก็ต้องกลับหัวค่ะ กลับหัวตีเป็นลงค่ะ พอซิกแซกเขาบอกลงแล้ว แล้วก็ตามซิกแซกอะค่ะ เขาบอกลงก็ลง เดี๋ยวนะคะ เส้นตีเส้นแนวต้านแนวรับแป๊บนึงก่อน ใจเย็นๆ เดี๋ยวได้เข้าออเดอร์แน่ค่ะ ซิกแซกบอกลง โอเค น่าจะลงไหม หรือจะขึ้นต่อ เพราะตรงนี้เป็นแนวต้านนะคะ ตรงนี้มีแนวต้านอยู่ เดี๋ยวตีเส้นคู่ให้ค่ะ ค่ะ อันนี้คือแนวต้านเขา เนื้อเทียนกับไส้เทียนนะคะ โอเค แล้วก็มีเส้นกริดอยู่ข้างบน เอ๊ะเอ๊ะ ทำไมบอกลงปุ๊บเรากางให้มันยาวๆหน่อยแล้วกัน โอเค ดูว่าเขาจะเล่นกับแนวไหมคะ เขาลงมาแล้วค่ะ โอเค ซิกแซกบอกถูกค่ะ นี่คือเส้นซิกแซกนะคะ โอเค โอเค เราดูว่าเขาจะจบตรงไหนคะ อันนี้ สำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ เนื้อเทียนตรงนี้ว่าจะเล่นกับแนวจริงเปล่า หรือเขา หลอกเราคะ โอเค เขามาเล่นกับแนวนี้ค่ะ ตีให้ดูนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เขาเล่นกับแนวนี้ ตีตรงนี้ค่ะ เปิดสองเส้น โอเค เห็นไหมคะ เขาขึ้นลงแค่นี้ค่ะ ซิกแซก โอเคนะคะ เขาไม่ทะลุค่ะ ลงไหมเอ่ย ลงไหม พี่จะลงไหม 22 21 20 ต้องดูเวลา purchase ด้วยนะคะ ว่าจะได้ไหม ตรงนี้ไม่กล้าเล่นค่ะ เพราะทำไมรู้คะ มันเจอแนวรับที่แข็งแรงเนี่ยค่ะ มันอาจจะโดนตีกลับ ในเมื่อมันกดลงมาใช่ มันลงแท่งเทียนจากเขียวมาเป็นแดง พอแดงปั๊บก็กลายเป็นเขียวอีกรอบนึงค่ะ เพราะตรงนี้มันมีแนวรับที่แข็งแรง อย่าลืมสิคะ นี่ไงคะ แนวต้าน แนวต้าน แนว รับ นะคะ เห็นไหมคะ นี่แนวรับ แนวต้าน แนวรับ ก็กลายเป็นแนวรับใหม่ค่ะ ที่แข็งแรง เพราะฉะนั้นมันจะไม่ทะลุอะค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ทะลุ เล่น rejection ได้ไหม มันไม่ได้ค่ะ เวลา นี่ไงค่ะ ต้องดู time purchase ด้วย purchase time ค่ะ purchase time โอเค เขาก็ลงนะคะ เขาก็ลง แต่เขาจะขึ้นแล้วล่ะค่ะ เพราะตรงนี้เป็นแนวรับ เขาน่าจะขึ้นค่ะ กลับตัวขึ้น ถ้าแดงเป็นเขียวซื้อค่ะ ไปค่ะ มี reject ค่ะ ไปค่ะ เราซื้อขึ้นค่ะ ไปค่ะ ขึ้นค่ะ ออเดอร์นี้จะร่วงหรือจะรอดไหมคะ เขาจะเล่นตามแนวไหมคะ ลองดูนะคะ โอเคค่ะ ไปค่ะ เราขอให้เขาขึ้นนะคะ เขาจะขึ้นไหมเอ่ย ขึ้นไปแล้ว สีเขียวแล้วค่ะพี่ โอเค สวยงาม สวยงาม อย่า อย่า อย่าลงมาให้หวาดเสียวค่ะ อย่าขึ้นไปสิคะ พี่ขึ้นไปก่อนให้น้องก่อนนั่นแหละ โอเค ขึ้นไป สวยงาม สวยงาม สวยค่ะ สวยค่ะ ขึ้นไปเลย 3 8 7 6 5 4 3 2 1 ค่ะ โอเค ชนะค่ะ ออเดอร์แรก win ค่ะ win ค่ะ ออเดอร์แรก เอ้า connection หลุดค่ะ กรรม ทำไมจะต้องเป็นเรา อ๋อ ฝนตกค่ะ ที่บ้านฝนตก อันนี้ฝนตกแรงด้วย ไม่เป็นไรค่ะ รอเขาค่ะ เพราะไงก็ชนะไปแล้วค่ะ ออเดอร์เดียว โอเคค่ะ วันนี้ออเดอร์เดียว แล้วก็เอาออเดอร์เดียวพอค่ะ สักครู่นะคะ connection หลุด กำลัง connection อยู่ To the connection to the server is lost. Okay, it's coming. โอ้ ได้แค่66 โอ้โห ทำไมได้น้อยจังเลยพี่ นึกว่าจะได้300กว่า ทำไมทำกับน้องอย่างนี้ เห็นไหมคะ ตรงนี้ที่บอกอะค่ะ ตรงนี้แข็งแรง เขาไม่เบรกลงมา เพราะว่าตรงนี้เป็นแนวรับที่แข็งแรงเนี่ยค่ะ 1 2 3 4 5 6 แท่ง ตรงนี้ขึ้นได้ไหม ตรงนี้ขึ้นได้ไหม เขาลงมาแล้วค่ะ เบรกลงมาแล้วค่ะ ไม่ได้แล้ว ได้ออเดอร์เดียว วันนี้โอเคค่ะ วันนี้ได้ออเดอร์เดียวก็ยังดีค่ะ วันละออเดอร์ นะคะ นี่คือเทคนิคง่ายๆ อย่างที่บอกเมื่อกี้อะค่ะ คือเราดูเส้นซิกแซกนะคะ นี่คือซิกแซกค่ะ ซิกแซกเห็นชัดไหมคะ นี่คือเส้นซิกแซก ขึ้นแล้วก็ลง ขึ้นแล้วก็ลงนะคะ บางวันเราก็ใช้ indicator follow indicator มันจะง่ายนะคะ บางครั้ง เขาอย่างรู้มากกว่าเราบางครั้งนะคะ เป็นแค่บางครั้ง โอเคค่ะ ออเดอร์นี้เราชนะค่ะ ชนะไปได้อย่างสวยงาม ออเดอร์ไหนอะเราชนะออเดอร์เมื่อกี้มั้ง ไม่ใช่ สงสัยมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ โทษที อุ๊ย อันนี้ก็สวยค่ะ อันนี้ก็สวย ลงแล้ว ลงเร็ว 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 ไอ้เหี้ย ขอสักที ขออีกที ขออีกที พี่อย่าขึ้นไปสิ พี่ลงมาก่อน ลงให้น้องก่อน โอเค ลงมาแล้วค่ะ ลงมาแล้ว ขอลงหน่อย ขอลงหน่อย ไปลงมาก่อน โอเค สวยงามค่ะ จะได้อีกออเดอร์นึงแล้วค่ะ วันนี้เล่นง่ายค่ะ กราฟเล่นง่ายมากๆ ซึ่งแบบเล่นกับแนวค่ะเนี่ยเล่นกับแนวเทคนิคของพวกเราอะค่ะ ซึ่งวันนี้ไม่ยากค่ะ ถอนทุนคืนได้ค่ะ <laughs> ทุนที่เราเสีย stop loss เรามาถอนทุนกันวันนี้ค่ะ ง่ายดีค่ะ เห็นไหมคะ เล่นง่ายๆ ไม่ยาก โอเคค่ะ 2 1 ได้แล้วค่ะ ชนะ เยี่ยมค่ะ สีเขียวมาอีกแล้ว ชนะค่ะ วันนี้ชนะตลอดเลยค่ะ เขียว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 อะค่ะ เขียวเยอะ โอเค ดูอีกหน่อยนะคะ ว่าไปได้ไหนมั่ง จะได้ไหนอีกนะคะ ขอดูนิดนึง อันนี้ หรือถ้าจะพอคะชนะ2แล้วนะคะ เขาชนะ2ออเดอร์แล้วนะคะเนี่ย อันนี้ไม่ได้อะค่ะ ยาก เขาเบรกลงมาแล้ว เขาอาจจะขึ้นหรืออาจจะลงต่อก็ได้ เพราะเขาอยู่ใต้ S5 นี่ไงคะ อันนี้ยากค่ะ อันนี้ได้ไหมคะ อันนี้ลองดูอันนี้นะคะ UJ ค่ะ UJ อันนี้เป็นการถ่ายทอดสดนะคะ ได้จริงเสียจริงค่ะ โอเค ตีเส้นนะคะ โอเค ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว เขาเจอแนวรับตรงนี้ค่ะ มันมีแนวรับอยู่ เนี่ยค่ะ ปลายไส้ เขาจะอาจจะ reject ก็ได้นะคะ 9 8 7 ไปค่ะ ลง reject แล้วค่ะ โอ้ ทะลุมั้งคะ ทะลุมั้งเนี่ย reject จะรอดไหมคะเนี่ย ขึ้นไปแล้วค่ะ ขึ้นไปแล้ว ได้ไหม ได้ไหมพี่ ได้ไหม โอ้โห นี่เล่นง่ายค่ะ ออเดอร์ ผ่านหมดฉลุย 3 ออเดอร์เลยค่ะ ชนะทั้ง 3 ออเดอร์ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เอาไงพี่ เอาไง ขึ้นไป ขึ้นให้น้องหน่อย 5 วิ 3 2 1 ชนะค่ะ โอเค อันนี้ rejection ค่ะ rejection เพราะมันมีแนวรับที่แข็งแรงตรงนี้เห็นไหมคะ แท่งเทียนนี้ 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 มีแดง2อัน เขียวอันหนึ่ง ไม่ทะลุค่ะ แสดงว่าเขาแข็งแรงค่ะ ตีง่ายๆก็คือตีอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง ตีเนื้อเทียนกับไส้เทียนค่ะ เห็นไหมคะ ตีเนี่ย เนื้อเทียนตรงนี้ ไส้เทียนตรงนี้นะคะ โอ้ 3 ออเดอร์แล้วค่ะ ชนะอย่างแบบใสๆเลยค่ะ ง่ายจังเลยค่ะ วันนี้เล่นแบบตามแนวเลยค่ะ ตามวิธีเล่นกันแนว กราฟเล่นกันแนวมาก โหนี้ชนะไป3ออเดอร์แล้วนะคะ ฉลุยฉลุยเลยค่ะ เดี๋ยวดูสักออเดอร์หนึ่งมาค่ะ ดูซิวันนี้จะได้สักกี่ออเดอร์ เดี๋ยวนะคะ ขอดูกราฟก่อน กราฟมันทะลุมันเบรกลงมาแล้วเนี่ย นี่ล่ะ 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 โอเค อันนี้สวย อันนี้สวย อาจจะขึ้นค่ะ อันนี้สวยค่ะ เดี๋ยวรอเขาขึ้นก่อน เขายังไม่เขียว เขียวเมื่อไหร่เราซื้อขึ้นค่ะอุ้ยแต่ตรงนี้มีเทรนขาลงค่ะ เขาจะเบรกมาไหมเนี่ย เออเฮ้อสงสัยจะเล่นยากแล้วค่ะกราฟ หมดตัวเล่นค่ะ หมดตัวเล่น ไม่มีตัวให้เล่นค่ะ หมด3ออเดอร์แล้วค่ะ ชนะรวด พอแล้วค่ะ พอแล้ว ไม่โลภมากค่ะ ไม่โลภมาก น่าจะพอแล้วค่ะ วันนี้ เอ้ยแต่อันนี้พอได้นะคะ อันนี้พอได้อยู่ ดูเวลาก่อน โอเค เวลาก็ได้ อันนี้สวยนะคะ ลองดูนะคะ เพื่อนๆ อันนี้สวยค่ะ เขาน่าจะกลับตัวลงมา แต่ยังไม่ชะล่าใจค่ะ แต่ reject ได้ไปแล้ว เราถ้าขึ้นเรา rejection ได้อะค่ะ จะขึ้นมาอีกไหม ขึ้นไหม ขึ้นอีกทีลงค่ะ ไปค่ะ ซื้อแล้วค่ะ ลงค่ะ ไปค่ะ มีเส้น grid มีเส้นตัด โอเค ผ่านค่ะ น่าจะผ่าน กลับตัวลงมาแล้วค่ะ reversal กลับมาแล้วค่ะ This is reversal from a assistant resistance, yeah, and going to support, right? I hope it's not come back. Look. เฮ้ย กลับมาก่อน ลงมาก่อน แดง 23 22 ขอหน่อย ขอหน่อย 19 ถ้าเราชนะออเดอร์นี้เป็นชนะออเดอร์ที่ 4 นะคะ ของวันนี้ นี่การเทรดสดค่ะ ไลฟ์สดจริงๆนะคะ ได้จริงเสียจริงค่ะ 8 7 6 5 4 3 2 1 ชนะค่ะ ฟังเสียงตึ้ง ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงสวรรค์มาแล้วค่ะ โอเค ชนะ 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 เก่งเก่งเก่ง4ออเดอร์ติดค่ะ ชนะ 4 ออเดอร์ติดแล้วค่ะ เล่นง่ายค่ะ วันนี้กราฟเล่นง่าย ถ้าใครๆดูคลิปนี้อยู่นะคะ หรือไลฟ์สดดูไลฟ์สดอยู่ เล่นเลยค่ะ เข้ามาเทรดเลยค่ะ เพราะวันนี้เล่นง่าย เล่นตามเทคนิคของเราเลยค่ะ กราฟเล่นกันแนวค่ะ เนี่ย จะลงมาเส้น grid ค่ะ เห็นไหมคะ เขาลงมาเส้น grid เป็นเทรนขาลงค่ะ เทรนขาลง ตีกราฟอะไรเยอะไปหน่อยนะคะ โทษที อะไรไม่รู้เส้นอะไรเต็มเลย เป็นนักคำนวณค่ะ เส้นเยอะไปไหน <laughs> นักวิเคราะห์ค่ะ โอเค นี่นะคะ เขาลงมาเล่นกับเส้น grid เห็นเส้น grid ไหมคะ ลงมาแล้ว แตะเส้น grid แล้วค่ะ reject ไหม reject นิดนึงค่ะ มี reject เล่นได้แต่เวลาไม่ได้ไงคะพี่ เพื่อนๆคะ ต้องดูเวลาในการ reject ด้วย ไม่ใช่กดส่งเดชส่งลมนะคะ ต้องคอยดูเวลาด้วย ทุกอย่างที่เราเล่นคือต้องแบบหูตาไวรอบด้านมือขยับอะไรเงี้ย ตาจ้องเหมือนคาบเหยื่อค่ะโอ้นี่4ออเดอร์ติดเลยค่ะ สุดยอด reject ค่ะ มี reject ตรงนี้เห็นไหมคะ ตรงนี้มี reject ไปแล้ว จะลงอีกไหม ถ้าลงมาอีกซื้อได้ ไป ลองค่ะ เขาจะ reject อีกไหม ขึ้นไปหน่อย อุ้ยลงมาเล่นตี ได้ราคาไม่ดีค่ะ เพราะมันได้ตรงเนื้อเทียนตรงนี้ โอ้ ขึ้นค่ะ ขึ้นในอุตสาห์ reject ขึ้นไปอีกค่ะ น่ารักมากพี่ ขึ้นไปอีกหน่อย อุ้ยอย่าตีกลับลงมาสิคะ นี่ออเดอร์ที่5นะคะ ถ้าชนะอีกก็จะเป็นออเดอร์ที่5ขึ้นไปหน่อย เราได้ราคาไม่ดีค่ะ ไม่ได้กดตรงนี้ค่ะ มัวแต่พูด <laughs> มัวแต่อธิบายก็เลยมัวแต่ลืมกดค่ะ ว่าตรงนี้ reject ได้แต่ลืมกดค่ะขอโทษเสียค่ะ ออเดอร์ที่5ไม่เป็นไรค่ะ ได้มา4ออเดอร์ชนะรวดนะคะ ความจริงเราวิเคราะห์ถูกค่ะ เห็นไหมคะ reject จริงๆ แต่พอดีพูดไป <laughs> ลืมมือกด <laughs> อธิบายว่าตรงนี้ reject ได้นะ ตรงนี้กดได้นะ แต่มือไม่กดค่ะ ลืมมัวแต่พูดมาก โอเค ไม่เป็นไรค่ะ ออเดอร์ที่5เราเสียค่ะ ก็จะเท่ากับว่าชนะไป4ออเดอร์แพ้1ค่ะ วันนี้เทรดไป5ออเดอร์ค่ะ พอค่ะ ตามกฎตามวินัยค่ะ เราพอแล้วค่ะ เราไม่โลภมาก เดี๋ยวลาภมันจะหายค่ะ โอเคค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆ พี่ๆ ชอบคลิปอันนี้นะคะ เป็นเทคนิคง่ายๆ พอดีโอรับสอนเทรดด้วยค่ะ การเข้าออเดอร์ การตีเส้นแนวรับแนวต้าน การวิเคราะห์ การดูกราฟ การดูกราฟและการเข้าออเดอร์ โอรับสอนเทรดค่ะ ฟรีค่ะ ฟรีค่ะ บอกก่อนนะคะ ฟรีค่ะ โดยการที่มีเงื่อนไขก็คือต้องกดลิงก์ค่ะ กดลิงก์สมัครบัญชีเปิดบัญชีใหม่กับโอค่ะ ที่ใต้ลิงก์ค่ะ ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอค่ะ จะมีลิงก์สีฟ้าๆค่ะ เปิดบัญชีใหม่ แล้วเอา ID มา แล้วก็จะโชว์ว่าโอเค ได้สมัครกับโอจริง เป็นลูกศิษย์โอจริง โอก็จะสอนให้ฟรีค่ะ ฟรีเลยค่ะ ปล่อยหมดไส้หมดพุงเลยค่ะ จะสอนทุกอย่างค่ะ ทั้งแบบวิชามารวิชาเทพ จะปล่อยหมดค่ะ โอเคนะคะ เห็นไหมคะ เราชนะง่ายๆ 4 ออเดอร์ติด แพ้แค่1ออเดอร์ค่ะ ถือว่าวันนี้ผ่านแล้วค่ะ วันนี้ผ่านแล้วก็พอแล้วค่ะ พอแล้ว พอแล้วนะคะ โอเค ไม่เล่นแล้วพอแล้วค่ะ สักครู่นะคะ โอเค ตอนนี้เราจะทำอะไรคะทำอะไรกันดี มีเวลาเหลือเดี๋ยวสักครู่นะคะ เราต้องมีกฎวินัยค่ะ ในการเล่น แพ้ก็ stop loss แล้วก็หยุดของวันนั้นเราจะไม่ดันทุลัง หรือจะไม่เอาชนะเอาเงินคืน เพราะไม่มีใครรวยภายในวันเดียวค่ะ เราต้องค่อยๆรวยค่ะ ค่อยๆรวย ตอนนี้ สามทุ่มสี่สิบ ค่ะ ดูสิเขาเบรกมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ถ้าเราเล่นต่อนะคะ เราเจ๊งทันทีค่ะ <laughs> เพราะเรามีกฎและวินัยอะค่ะ โอเค เดี๋ยวนะคะ ขอดูแป๊บนึง โอเค โอเค สวยค่ะ กราฟสวยมากวันนี้ กราฟเล่นกันแนวดี เทคนิคก็ได้ อันนี้นะคะ กราฟเห็นไหมคะ กราฟสวย สวยไหมคะ มีแต่ซิกแซกกรอบ sideway ขึ้นลง ขึ้นลง เดี๋ยวขึ้นมันก็ขึ้น เดี๋ยวมันก็ลง เห็นไหมคะ พอขึ้นไปสูงสุดมันก็ลง พอขึ้นไปสูงสุดมันก็ลง พอขึ้นสูงสุดแล้วก็ลง ขึ้นสูงสุดแล้วก็ลง ขึ้นสูงสุดแล้วก็ลง ง่ายค่ะ กราฟไม่ยาก แต่ตอนนี้เริ่มยากแล้วเห็นไหมคะ เห็นอะไรไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะ 1 2 3 แท่งเทียน เห็นไหมคะ เหมือน hammer นะคะ เหมือน doji อันนี้ doji นะคะ อันนี้ hammer นะคะ อันนี้ hammer เห็นไหมคะ มีไส้ หัวตัด แล้วก็มีไส้ลงมา เขาเรียก hammer ค่ะ สีแท่งเทียนนี่ไม่ไปไหนเลยค่ะ ไม่เลือกทาง <laughs> ถ้าใครเล่นเจ๊งทันทีค่ะ ดีที่เรา stop เลยแล้วว่าเราจะไม่เล่น เพราะว่าเรามีวินัยนะคะ มีวินัยในการเล่น โอเคค่ะ วันนี้ก็คงพอเท่านี้ค่ะ วันนี้จบเร็วอะค่ะ เพราะว่าการไลฟ์สดวันนี้ง่าย 4 ออเดอร์ติดชนะรวด แพ้ออเดอร์ที่ 5 แพ้ออเดอร์เดียวค่ะ วันนี้ 4 ชนะ 4 แพ้ 1 ถือว่าสุดยอดค่ะ วันนี้กราฟดีค่ะ กราฟดีเล่นกับเทคนิค เล่นกับแนวนะคะ ถ้าวันไหนกราฟดูแล้วยาก เล่นไม่เข้าออก ตาแรกลงไปตาแรกก็เสีย เลิกเล่นเลยค่ะ เข้าใจไหมคะ ก็แสดงว่าวันนั้นไม่ดี ไม่ดีสำหรับเรา <laughs> เราจะอย่าไปฝืนค่ะ ว่าโอ้ยฉันแน่ ฉันเก่ง ฉันจะต้องเอาออเดอร์ที่2นี่ อะไร martingale เบิ้ลราคา หรือทบราคาหรือ all in ไม่ได้ค่ะ ถ้าตาแรกเสียก็แสดงว่าวันนั้นเราเป็นการทดสอบว่าวันนั้นกราฟไม่เล่นกับแนวที่เราคิดค่ะ เราคิดแล้วเราเล่นแล้วออเดอร์แรกแพ้ แสดงว่ามันต้องแพ้อาจจะมีโอกาสแพ้ครั้งที่สองค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าฝืนค่ะ ถ้าวันไหนนะคะ เพื่อนๆเล่นแล้วปั๊บออเดอร์แรกก็ชนะ แสดงว่ากราฟเล่นกับแนวค่ะ เล่นกับเทคนิคของเรา ดูง่ายๆค่ะ แล้วก็เล่นต่อ คราวนี้เห็นไหมคะ มันก็จะฉลุย ง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องไป ฝืน ไม่ต้องไป เล่นแบบพิสดารแบบแก้ไม้แบบยิ่งแก้ไม้ก็ยิ่งเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลหอคอยแห่งหายนะก็เพิ่มขึ้นคราวนี้จะเสีย ล้างพอร์ตเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเล่นไปตามน้ำค่ะ น้ำกระแสไหลเชี่ยวก็อย่าไปเล่น เราโดนไปทีนึงแล้วก็พอแล้วค่ะ ไว้พรุ่งนี้มาเล่นใหม่อีกทีนึง ถ้าทีแรกเราชนะ ก็แสดงวันนั้นเล่นดีค่ะ ก็เล่นต่อไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะแพ้อย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็ความจริงต้องเล่น2ออเดอร์ถูกไหมคะ แต่พอดีมันได้เรื่อยๆ แล้วก็ยังไม่หยุดใช่ไหมคะ เพราะว่าไม้ที่1ออเดอร์ที่1เราชนะ ไม้ที่2ก็ชนะ ไม้ที่3ก็ชนะ ไม้ที่4ยังชนะเลยค่ะ เห็นไหมคะ พอออเดอร์ที่5แพ้ปั๊บหยุดเลยค่ะ นี่คือเทคนิคง่ายๆนะคะ การสังเกตการ เห็นไหมคะ ไม่ยากนะคะ ไม่ยาก โอเคค่ะ เอาไปเรียนรู้กันค่ะ ไปลองไปฝึกกันนะคะ <coughs> ต้องฝึกค่ะ ฝึกเยอะๆ ฝึกเยอะๆค่ะ ถ้าเราไม่มีตังค์เราก็ฝึก demo ค่ะ ฝึกเงินสีส้มค่ะ ฝึกเงินฝึกหัดค่ะ ฝึกเงินทดลองค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะเก่งค่ะ อย่าเอาเงินจริงมาฝึกนะคะ เพราะมัน เราจะ เสียใจค่ะ ถ้าเราฝึกเงินสีส้ม มันไม่หนุก ใช่ มันไม่หนุก มันไม่ตื่นเต้น ใช่ มันไม่ตื่นเต้น แต่เราไม่เสียเงินนะคะ เราได้เรียนรู้เทคนิคด้วย เห็นไหมคะ ต่างกันไหมคะ ต่างกันไหมคะ พอเราฝึกเยอะๆ เราได้เทคนิคปั๊บ เราก็มาเล่นเงินจริงอะค่ะ แต่ต้องฝึกก่อน ฝึกก่อน ฝึกเยอะๆนะคะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าใครๆสนใจเปิดบัญชีใหม่กดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะ เปิดบัญชีใหม่สอนเทรดฟรีค่ะ สอนเทรดฟรีค่ะ <coughs> แถมบอกกลยุทธ์ในการเข้าออเดอร์ด้วยค่ะ คือ เป็นนักเรียนตลอดทั้งชาติเลยค่ะ ก็คือหมายความว่าจะไม่ปล่อยค่ะ จะดูแลการบ้านให้ด้วย จะดูแลว่ามันพลาดตรงไหน มันผิดตรงไหน ทำไมถึงวันนี้กราฟไม่เล่นกันแนว แล้วเราทำไมถึง ก็คือ mindset ด้วย ก็คือจะสอนทุกอย่าง สอนกระทั่งอารมณ์ในการเล่น เทคนิค บัญชีเดินยังไง สะพัดยังไง แล้วก็เทรดยังไงนะคะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นที่ชอบนะคะ โอเคค่ะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ขอราตรีสวัสดิ์ค่ะ Good night ค่ะ ขอบคุณที่กลับมาชมนะคะ สวัสดีค่ะ